แม้ว่าตอนนี้นะคะ ประเทศไทยของเราเนี่ยจะเข้าสู่หน้าหนาวอย่างเต็มตัว แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะ ว่าบ้านเราเนี่ยก็ยังคงมีอากาศร้อนเหมือนเดิม เครื่องดื่มที่สามารถช่วยให้เราคลายร้อนได้เนี่ยคงหนีไม่พ้นชานมไข่มุกค่ะ แม้ว่าชานมไข่มุกนะคะ จะมีแหล่งกำเนิดมาจากไต้หวันเนี่ย แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าเจ้าเครื่องดื่มตัวนี้เนี่ยกลายมาเป็นเครื่องดื่มยอดฮิตและหากถ้าจะนับในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยประเทศไทยของเรานะคะ มีมูลค่าตลาดชานมไข่มุกมากกว่า 749 ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ ซึ่งนี่นะคะนับว่าเป็นมูลค่าการตลาดที่ใหญ่ลำดับ 2 ค่ะ รองจากอินโดนีเซียที่มีมูลค่ามากกว่า 1,600 ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ จากการสำรวจของแพลตฟอร์มวงในในปี 2022 นะคะ พบว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีร้านชานมไข่มุกมากกว่า 31,000 แห่งค่ะ ซึ่งนี่นะคะก็มีทั้งแบรนด์ของคนไทยเอง แบรนด์ของต่างชาติ รวมทั้งเป็นแบรนด์ต้นตำรับจากไต้หวันค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าจำนวนร้านชานมไข่มุกที่มากขึ้นขนาดนี้เนี่ยสำหรับธุรกิจนะคะ ถือว่าเป็น Red Ocean ซึ่งมีการแข่งขันการตลาดเนี่ยค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวค่ะ แต่เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าชานมไข่มุกเจ้าไหนในประเทศไทยของเราเนี่ยขายดีที่สุด ซึ่งเรานะคะได้ทำการเปรียบเทียบค่ะ 5 แบรนด์ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นแบร์เฮาส์ โคอิเตะ ไฟไทเกอร์ คามุ และดาคาซี่ค่ะ ผลสรุปค่ะว่าคามุเนี่ยครองแชมป์โดยผลประกอบการในปี 65 เนี่ยสามารถทำกำไรได้มากถึง 49 ล้านบาทค่ะ ตามมาด้วยโคอิเตะค่ะที่สามารถทำกำไรได้มากถึง 35 ล้านบาท แบร์เฮาส์นะคะสามารถทำกำไรได้ 20 ล้านบาท ตามมาด้วยไฟไทเกอร์ค่ะ 8.3 ล้านบาทค่ะ และนี่นะคะเป็นเพียงไม่กี่เจ้าที่ฟรองได้นำมาเปรียบเทียบนะคะ แต่จากกำไรของบริษัทเหล่านี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าคนไทยของเราเนี่ยชอบดื่มชานมไข่มุกมากจริงๆค่ะ ซึ่ง Grab นะคะเขาได้ทำผลสำรวจค่ะ พฤติกรรมการกินชานมไข่มุกของคนไทยในปี 2018 ค่ะ ผลปรากฏว่าชาวอาเซียนนะคะ ดื่มชานมไข่มุกเนี่ย 4 แก้วต่อเดือนค่ะ ส่วนคนไทยนะคะ ครองแชมป์ค่ะ กินชานมไข่มุกมากกว่าประเทศอื่นมากถึง 6 แก้วต่อเดือนค่ะ ตามมาด้วยฟิลิปปินส์ค่ะ 5 แก้วต่อเดือน ส่วนมาเลเซีย สิงคโปร์ เวียดนาม และอินโดนีเซียเนี่ยบริโภคเพียงแค่ 3 แก้วต่อเดือนเท่านั้นค่ะ แต่นอกจากการที่เราจะกินชานมไข่มุกด้วยความอร่อยแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องรักสุขภาพของเราด้วยนะคะ นั่นก็คือการบริโภคแต่พอดีค่ะ เพราะหากถ้าเราบริโภคมากไปนะคะ ก็อาจจะเกิดโรคร้ายจนเราไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วน โรคเบาหวาน และสารพัดโรคเลยค่ะ เพราะชานมไข่มุก 1 แก้วเนี่ยสามารถให้พลังงานเทียบเท่ากับการที่เรากินก๋วยเตี๋ยว 1 ชามเลยค่ะ แต่สำหรับสาวกคนไหนนะคะ ที่ยังอดใจไม่ได้สักที เราก็มีวิธีมาแนะนำค่ะ ข้อแรกนะคะลองเปลี่ยนวิธีการสั่งจากการสั่งไข่มุกเนี่ยเปลี่ยนเป็นบุกค่ะ เพราะว่าบุกเนี่ยเขาสามารถให้พลังงานน้อยกว่าไข่มุกมากถึง 5 เท่าค่ะ และให้พลังงานเพียงแค่ 240 แคลอรี่ ช่วยลดแคลอรี่ต่อแก้วเนี่ยมากถึง 240 ถึง 320 แคลอรี่ค่ะ 2. งดใส่ครีมเทียมในชานมไข่มุกสามารถลดพลังงานได้ถึง 78 แคลอรี่ค่ะสำหรับใครนะคะที่สั่งชานมไข่มุกหวาน100ตลอดเนี่ยฟองแนะนำค่ะ ลองสั่งเป็น 50 ดู เพราะสามารถลดแคลอรี่และน้ำตาลเนี่ยมากถึง 50 แคลอรี่ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลย อยากให้ทุกคนลองวิ่งออกกำลังกายจ็อกกิ้งค่ะ เพียงแค่ 45 นาทีเท่านั้น ซึ่งสามารถช่วยลดและเผาผลาญแคลอรี่เนี่ยได้มากกว่า 400 แคลอรี่ค่ะ ส่วนเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่มีชานมไข่มุกเจ้าโปรดร้านไหนเนี่ยลองคอมเมนต์กันมาดูค่ะ และมีวิธีการสั่งชานมไข่มุกยังไงให้ไม่อ้วน ลองคอมเมนต์มาดูกันได้ค่ะ